านมาเอาขันมา
ท่านไปเอาบักกะโหลมาหมู่บ้านนี่ พ่อแม่นั่นเครื่องน้อยหมู่บ้านนี่เครื่องหิว
แม่พระบ้านดา
เครื่องหิวพอออกไปสู้หมู่บ้านนี่ไหม
ของน้องกับของพระ มันหากันนะไกงาน เราเนี่ยนั่นทางน้องพี่จะเศร้าเดินนะเศร้าเวียงหัวแจงแจงหัวจางจาง บาปบ่ทำกรรมบ่จางไปฟังเราโกทุแล้ว มันเป็นเพี้ยนแม่แล้วตั้งตัวบริพานโลกสงสารเมียงคนละยังเองละยังไขว่
ก็หลายอยู่เต็ม ตารางโรงเรียนอยู่
การเทศนี่แม่ย้อนลงนี่
ว่าเราถอยหลังนั้นกับพื้น
ใช่นี่บอกกันเถอะร่าง
การเทศใส่
นี่ได้มีบาทหน่อยใช่
ไหนก็
ทั้งหลาย
ขันนั่นละกันเทศ
ความในจันแก้ว
โอ้ยอายหยังคนกำลังไหลมาห่อซอยกัน
ให้ร่ำรวยวันที่ 16เด้อ
เณรน้อยกำลังเทศแหล่บอนๆอยู่นี่
กันเทศมายัดใส่สายเอาออกมาได้ดินี่
ออกมาโลดมาโลด
อาจารย์แม่ อาจารย์ อาจารย์ไปยังอาจารย์สิได้ละ
นี่เด้
เออนี่ได้หลวงพ่อได้หลวงพ่อเซก หลวงพ่อเซกได้นี่ได้
โอ้ยเบิกเงินแล้ว เบิกเงินเลยยกเทศเลย
อ้าวสองอย่างสองอย่างสองอย่าง
ได้120 แล้ว
ข้าลำโพงสนามนะมา
นางดาเกี่ยววันแพ้พี่ที่เศร้าละของเขาเพียที่มอง
นั่น
นางในอยู่ที่ส่วนน้องกับแม่ประมาณดาเด้อนางดาหลอกของเรื่องกับของพระ
เสื้อแดงๆเงือดเสื้อแดงๆนั่งเงือด
มาหากันนะไกงาน เรานี่นั่นทางน้องพี่ที่เศร้าเดินนะเศร้าเวียงหัวแจงแจงหัวจังจังบาปบ่ทำกรรมบ่สร้างวังเรากลัวตัวนี้ มันเป็นเพี้ยนเมียแล้วตั้งตัวบนิพานโลกสงสารในเมียงคนในยังเอ็นนะยังถอย ป้าแล้วถอยหลังนั้นครับคืนสุเดตะวันตะสันอ้อตะตั้งเอาใจเด็ก
พอคักเนาะพอคำ
น้ำผู้สาวใจเด็กเพี้ยนมาจากกลุ่มไม่จะชมละป่วย
พอคำ
เอา
จ้า
ถือพัดลมไหม
ตั้งอารมณ์กาว่าได้จะติเงี้ยงว่าเอ็นยังเสียงนั่งคุยนั่งกาบองหูจะพ่อเดีย มาคิดไปคิดมาว่าจะนี้มุมไปจะงบอารมณ์มันเป็นสางอยู่ข้างป้า เนี่ยเทนอเพิ่นว่า เนี่ยเทนอเพิ่นว่า ว่าที่เป็นลาซาดินบ่เป็นนอหมออยากไก่ชั่วไปมีคนว่าจะนอนในไงง่วงก็งบใจ ย่างกันที่เขาบัดมาอะไรหนีความข้าค้ากะบอง ว่าจะลูกแข้งของไปสู่แก้งจะแหลงจานตั้งมาสู่คนบ้านจะถือความมาเข้าแกง ว่าจะเจ้าเป็นแรงหมู นักทุ่งแดงกี่ข้านย่างได้ก็ข้าเดินทางนี้ไปขาน้ำแต้มนั่งหนาจำกุลาเปียกกะมาเบิ่งเดียวกับมือเลี้ยงของความรักว่าจะเจ้าบ่หมาย มักฝ่ายผู้หญิงผัดมาย่อย ของมันเคยมาแล้วแนวแปเป็นตั้งแต่เก่า จะเศร้าคักแล้วเลยแป้วบัดบ่หาอาย มาว่าดีจังแม่นเน็บบาปหายหลอกของแม่เล่ล้วน ก็มากวนนะที่ใส่ลองน้องแมงคุณ
เอามาย่นข้าวต้มบ่
มาการเทศมาจบมา
อ่ะจบละสิ
จบมา
พ่อกันเด้
มาได้บุญน้ำกันแล้ว แล้วเพิ่นก็เสียไปเสียต้นเงินว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นบ่ล่ะ
จบมา บ่ต้องเลี้ยวแนมเด้อหลวงพ่อบ่ต้องเลี้ยวแนม
เอาแต่ว่าอันนี้ยกแรกเด้อ ยกแรกเด้อยกแรก
จากโมงเราโทรศัพท์บ่ได้มานำเด้อ
4:30
ฮะเดี๋ยวแบ่งให้เพิ่นแล้วเดี๋ยวแบ่งให้เพิ่น
4:30
เดี๋ยวยามน่ะโทรแล้วขอลืมโทรศัพท์
เออ
เดี๋ยวเต็มไว้หลวงพ่อ
เอาอันจิตน้ำมนต์เด้อจบบ่เนาะ
เสร็จน้ำมนต์เสร็จน้ำมนต์
เอา
ขยันโตโพธิยาโมเลสากายานัง
โอ้ย
นังตโนเอรังตวังวิตโยโหเยตยาตัวจายมัง ปารานิยเกเตเตปะทังตัวกะเล เปเตเกตะปะโพตานัง มุกาปาตังยะหบันตเอหาตังเกเร ร่ำรวยจะระวังร่ำรวยจะระวัง
ออกไปได้ล่ะนี่เออ
ร่ำรวยจะระวังร่ำรวย
โอ้ยลูกกูเลยตื่นเลยนะสู
โอ้ลำรวยลำรวย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกน้องเพิ่งมาน้องเพิ่งมา
ร่ำรวยร่ำรวยจะระร่ำร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยจะระร่ำร่ำรวย
จบแล้วป่ะลูก จบแล้วเหรอเนน
เทศก่อนไหน